かすかな声も言葉にさえならない叫びも全てを必ず見つ
โอเคครับ ก็กราบสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับ ยินดีเข้าสู่รายการ GGwowGOTV ด้วยนะครับ แล้วก็กราบสวัสดีคนที่รัก Sword Art Online Fractured Daydream ทุกท่านด้วยนะครับผมเนาะก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็ช่วง GG รีวิวตัว FD เข้าสู่ part ที่ 7 แล้วนะครับ ก็เรากลับมาอีกครั้งสำหรับช่วง GG รีวิวตัวของ Sword Art Online Fractured Daydream นั่นเองนะครับผมเรียกได้ว่าหายไปตั้ง2 เดือนเต็มๆนะครับคือถ้าเกิดว่าตีราคาของ ซีซั่นล่าสุดก็คือประมาณ 3 เดือนที่ผ่านมาที่เราไม่ได้อัดคลิปกับการรีวิวตัวของตัวละครตัวใหม่นะครับผมเนาะซึ่งสำหรับ part ที่แล้วที่ผมเคยรีวิวตัวไปก็คือเจ้าของ skin Fatal Bullet ใช่ไหมก็เหมือนเป็นวัน ครบรอบวันจำหน่ายของ Fatal Bullet นะที่ skin เอาจริงๆ skin มันไม่ได้มีอะไรมากครับ มันไม่ได้มีเปลี่ยนท่าไม้ตายหรอกแค่เป็น skin ของ Fatal Bullet เฉยๆ แน่นอนว่ากูก็โดนแล้ว 500 บาท <laughs> นะครับผมเนาะแล้วก็รวมถึง skin คิริโตะซามูไรที่โคตรเท่ที่ ลูกเนี้ยซื้อตั้งแต่แรกดีกว่านะครับแล้วก็ตัวละครล่าสุดที่เรารีวิวไปนั่นก็คือเจ้าพิโทกับเจ้าเอ็มที่พิโทเป็นตัวละครที่เก่งนะแต่เอ็มผมรู้สึกว่าเป็นตัวละครที่ดูเฉยๆไปหน่อยวะ คือถ้าเกิดเรื่อง sniper นี่ผมชอบเดดกันกับชินอนมากกว่านะตัวละครเอ็มผมรู้สึกว่ามันดูกากแปลกๆนะผมไม่รู้ผมคิดเองหรือเปล่าแต่คือเขารู้สึกตอนที่ผมเล่นเจ้าเอ็มนะ พอรู้สึกมาแตกต่างกว่าชินอนกับเดดกันมากๆเลยนะครับผมเนาะก็แน่นอนสำหรับ part ที่แล้วก็คือ part ที่6เนาะใครยังไม่ดูก็ฝากรบกวนช่วยดูแล้วกันนะครับผมเนาะโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับก็เข้าสู่ part ที่ 7 แล้วนะครับผมเนาะก็อยากจะบอกคุณผู้ชมนะครับว่าตอนนี้นะครับในที่สุด DLC 3 ก็มาแล้วครับผมโอ้ย Finally Finally ในที่สุดมาสักทีครับคือเป็น DLC ที่ผมพูดตรงๆนะครับว่าตั้งตารอที่สุดตั้งแต่ที่เคยเล่นมาพ่อรู้ไหม DLC นี้มีตัวละครน้องซาจิจังเว้ย ซึ่งผมอยากรู้เนื้อเรื่องมากๆเลยว่าถ้าเกิดคิโตะกูเจอกับซาจิอีกรอบนึงเนี่ย มันเป็นยังไงซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าใครที่เคยตามเรื่องตัวละครซาจิเนี่ยซาจิคือรักแรกของคิโตะเลยนะแต่มันคือรักแรกแบบว่าแบบ มันไม่ได้รักสุดอะแต่ มันซึ้ง มันซึ้งตรงที่แบบอะไรนะช่วงวันคริสต์มาสซาจิเหมือน ผู้ใส่เป็นคุณเศร้าแบบเอ้ย Merry Christmas นะคิริโตะโอ้ เยี่ยแบบคือ มันเป็นอะไรที่เจ็บใจมากๆเลยอะซาจิซึ่ง ในที่สุด เราก็เห็นนางสักที แล้วก็อีกตัวละครหนึ่งที่อยู่ใน DLC ด้วยDLC นี้ด้วยก็คือน้องฟิเลียจังนะครับผมเนาะอ่ะอันนี้คือชื่อ DLC ครับผมเนาะผู้มาเยือนจากต่างโลกเศษเสี้ยวแห่งแสงจันทร์ขอบคุณที่สั่งซื้อส่วนเสริมผู้มาเยือนจากต่างโลกเศษเสี้ยวแห่งแสงจันทร์สามารถใช้รายการได้ต่อไปนี้ส่วนเนื้อหาที่มีนั่นก็คือ quest ตัวละครในเรื่องเสริมquest ในเรื่องเสริม ตัวละครฟิเลียและซาจิ item เสริมเช่น อาวุธและสติกเกอร์ อ่ะแล้วก็ต่อมาก็คืออันนี้เป็นเนื้อหาของ DLC 3 เนาะรู้สึกว่าจะมีประมาณ 8 เนื้อเรื่องเหมือนเดิม ใช่ไหมโอเค อันนี้คือตัวละครฟิเลียจัง ซึ่งแน่นอนว่าเดี๋ยววันนี้ก็คือเราจะมาทำรีวิวนั่นแหละนะครับผมเนาะ แล้วก็อันนี้คืออาวุธนั่นเองนะครับผมเนาะ โอเค เพิ่มอาวุธใหม่ได้แก่อาวุธของฟิเลียและซาจิประมาณ 6 ชนิด อ๋อ ให้มาเลยฟรีๆ 6 ชนิดเหรอเนี่ย อ๋อ แต่ละ item ก็จะ drop ใน quest เนื้อเรื่อง และ multi quest สามารถเลือกสติกเกอร์และฉากการ์ดหลังประจำตัว ได้จากหน้าเครื่องสวมใส่ โอเค อ่ะ เราก็ได้มาสักทีนะผมสำหรับซาจิแล้วก็ฟิเลียจัง อ่ะเดี๋ยว cap รูปก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวต้องใช้รูปนี้เป็นตอน live stream นะครับผมเนาะก็ โอเค อย่างแรกก่อนเลย แน่นอนด้วยความที่สองตัวละครนี้มาใหม่ก็ใครที่เอาไปเล่นในด่าน co-op หรือว่าด่านบอสเนาะก็จะได้ค่าประสบการณ์ไอ้ตรงๆเลยว่าทุกด่าน ด่านอิสระ ด่านเนื้อเรื่องไอ้ด่าน quest นะครับผม quest แบบ co-op แล้วก็ด่านบอสเนี่ยได้ค่าประสบการณ์ 1.5 ไอของ quest อิสระนี่ไม่แน่ใจแต่ว่า co-op กับ raid บอสอ่ะอันเนี้ยได้ค่าประสบการณ์ 1.5 เท่าแน่นอน นะครับผมเนาะแล้วก็ด่าน EX Kraken ก็มาแล้วนะจ๊ะ ใครจะเล่นก็เล่นได้เลย นะครับผมใครจะเล่นก็เล่นได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็ที่สำคัญนี่อย่าลืมเล่นด้วยละกันนะผมสำหรับด่าน Happy Birthday ของช่วงเดือนที่ 4 ใช่ไหมก็อย่าลืมเล่นด้วยละกันนะใครที่เล่น Fractured Daydream อยู่ก็อย่าลืมมาเล่นด้วยละกันนะ แจก skin ชุดสีทองแบบฟรีๆเลยนะครับผมเนาะโอเค มาเรามาดูรายละเอียดตัวละครเลยก็แล้วกันนะครับผมเนาะไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมภาพมันดูกากๆจังคุณผู้ชมต้องเข้าใจหน่อยนะครับว่า ตอนนี้สถานะคอมผมเนี่ย พูดตรงๆนะครับว่าย่ำแย่มาก เพราะว่าจริงๆอ่ะจะบอกว่าตอนแรกทางผมเนี่ยอยากจะเอาไปทำความสะอาด เพราะว่าฝุ่นมันเยอะ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนั่นก็คือประกันไอ้โน้ตบุ๊กผมเนี่ยแม่งยังไม่หมดกว่าพอจะประกันหมดหรือไม่ช่วงไหน ผมต้องรอมีนาปีหน้า ผมต้องรอมีนาปีหน้าก็คือวันที่ 13 มีนาคมไอ้เหี้ย <laughs> คือรอ13มีนาปุ๊บถึงผมจะสามารถเอา โน้ตบุ๊กผมเนี่ยไปทำความสะอาดแล้วก็เปลี่ยนซิลิโคนได้เพราะฉะนั้นก็ หลังจากเนี้ยเวลา live stream ก็อาจจะเห็นกราฟิกกากๆหน่อยนะแต่ว่าอาจจะไม่ได้กากอะไรมากก็พอเห็นตัวละครอยู่นะครับผมเนาะอ่ะนี่คือหน้าตาตัวละครนะครับผมก็เริ่มตั้งแต่น้อง ฟิเลียจังนะครับขออนุญาตแคปรูปก่อนแล้วกันนะครับอ่ะ นี่อาวุธหน้าตาประมาณนี้นะครับผมเนาะ skin นี่นะจ๊ะ แน่นอนว่าเราก็สามารถใส่ชุดคนอื่นได้เหมือนกันเนาะแน่นอนว่าเดี๋ยวใส่ชุดตัวเองก่อนนะครับสติกเกอร์ นี่สติกเกอร์ก็ใครที่ซื้อล่วงหน้าก็จะได้สติกเกอร์ของ อ๋อนี่ไงมีให้ใหม่อีก2อันโอเคโอเคอ๋อไอสองอันนี้คือสลับ pre-order นะครับผมเนาะ ต่อมานี่ waifu อันดับหนึ่งของผมเลยครับซาจิจังโอ้โห น่ารักมาก น่ารักมากโอ้ย ไม่นึกไม่ฝันว่าเราจะเห็น เมียตัวเองอยู่ในเกมเฮ้อให้ตายสินะครับผมเนาะโอเค ต่อมาในเรื่องของด่าน quest เสริมเนื้อเรื่องโอ้ยด่านโอ้ อะไรเนี่ย รับประกันช่องตำนานหนึ่งช่องเอ๊ะ เพิ่ม rate ใบเหรอ เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะการันตีเหรอ เอ๊ะ quest เป้าหมายเฉลิมฉลองค่าประสบการณ์และตัวละคร2เท่า เฉลิมฉลองอะไรวะ เอ๊ะอะไรคือการที่มึงการันตีวะ อ่ะโอเค นี่มาแล้วนะผมสำหรับเรื่องเดียวC3นะครับก็เดี๋ยวเราจะเอามาไลฟ์คืนนี้กันเนาะว่าเนื้อเรื่องเป็นยังไง นะครับผมเนาะส่วนเนื้อเรื่องหลักก็ ไม่น่ามีมั้ง sub quest มีไหม sub quest ได้ข่าวว่าเหมือนจะมีป่ะ ผมไม่แน่ใจ หรือผมเล่นแล้ววะผมไม่รู้อ่ะ อันนี้คือ sub quest นะ เดี๋ยวเช็คแป๊บหนึ่ง อ๋อเล่นหมดแล้วเล่นหมดแล้วเล่นหมดแล้ว ในเรื่องเพิ่มเติมอ่ะ อ๋อตกใจนึกว่ามีอ่ะโอเคมางั้นเดี๋ยวเราจะไปรีวิวเจ้า ฟิเลียกับซาจิเลยแล้วกันนะครับว่าทั้งสองตัวละครนี้เขาสามารถโดนลงจะเป็นไงนะครับผมเนาะโอเคก็เพิ่มไม่การเสียเวลาไปเราไปรับชมกันได้เลยครับผมเนาะนั่นก็ไป let's go
気合い入れていくよ。待っててね、私のお宝。
อ่ะ
悪い予感がする。
โอเคมาก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการรีวิวเจ้า
気をつけて。
DLC ที่ 3 เลยแล้วกัน ก็เริ่มตั้งแต่ตัวละครตัวแรกก็คือน้องฟิเลียจัง ก็สำหรับใครที่ไม่เคยตามตัวละครตัวนี้ครับผมเนาะก็น้องฟิเลียจังก็เป็นตัวละครจาก Sword Art ภาคเกมนี่แหละก็มาจากภาคที่มีชื่อว่านะ Sword Art Online Re Hollow Fragment ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด ซึ่งมันเป็นภาค Sword Art ของอะไรนะ ของภาคที่ต่อยอดจากInfinity Moment ใช่ไหมก็คือเป็นภาคของ Sword Art Online เกมแรกที่อยู่ในเครื่องคอนโซลนะครับผมเนาะอ่ะโอเคเรามาอ่านรายละเอียด skill หน่อยแล้วกันนะครับผมเนาะ สามารถกดค้างได้ โอเค Change Plane ซึ่งเป็นการฟันต่อเนื่องอย่างรวดเร็ว แล้วก็กดด้านขวา สามารถกดค้างได้เช่นกัน โอเค อ่ะ มา ลุยเลยแล้วกันนะครับผมเนาะ แล้วมาแต่คลิกซ้ายนะครับผมเนาะมา ฟันได้สูงสุดประมาณ 7 ฮิตนะครับผมเขาบอกว่าสามารถกดค้างได้ใช่ไหม
これで。
จะเป็นการฟันแบบรวดเร็ว เดี๋ยวนะผมขอลอง combo สิ
やくらえ。
Combo ได้นะครับผมเนาะประมาณ 90 ฮิตนี่แหละอ่ะคลิกขวาครับผม ปุ้มประมาณ 3 ฮิตนะครับผมคลิกขวาค้างนะครับมา โอเค ลอง combo สิ ปุ๊บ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  combo ได้ combo ได้โอเค แต่แค่ว่าต้องหาจังหวะนิดนึงนะครับผมต้องหาจังหวะนิดนึงนะครับผมเนาะอ่ะเรามาเริ่มทีละ skill ละกันนะครับผมเนาะเริ่มมาแต่ skill ที่ 1 มีชื่อว่า Diffuse Spin นะครับผมเนาะก็จะเป็นการโจมตีบริเวณโดยรอบ โดยการหมุนควงสว่าน ซึ่งจะขยายบริเวณไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็สร้างความเสียหายให้กับตัวละครที่เป็นธาตุแสง skill แรกนะ skill แรกจะสร้างความเสียหายให้กับตัวละครที่เป็นธาตุแสงนะจ๊ะโอเคมา อาจจะเป็นการหมุนนะครับผมเนาะซึ่งแน่นอนว่า skill แรกก็ตามที่บอกคือจะสร้างความเสียหายให้กับตัวละครที่เป็นธาตุแสงนั่นเองนะครับผมเนาะต่อมา skill ที่ 2 ผมมีชื่อว่า Rising Slash นะครับผมเนาะก็จะเป็นการพุ่งเข้าประชิดและโจมตีด้วยการฟันต่อเนื่อง 2 ครั้ง แล้วกระโดดพร้อมกับฟันแล้วก็นะฟันเสกศัตรูขึ้นนะครับผมเนาะโอเคมา ลุยกันต่อครับผม skill ที่ 2 นะครับ ก็คือเหมือนเป็นการฟันฟันฟันแล้วก็ฟันขึ้น ซึ่งผมเดาว่าไอ้ skill 2เนี่ยมันน่าจะสามารถ combo กับ skill 1ได้นะผมตอนที่จังหวะฟันขึ้นก็คือผมคาดว่าน่าจะสามารถฟันบนกลางอากาศได้ นั่นเองนะครับผมเนาะต่อมา skill ที่ 3 มีชื่อว่า Retouch Cell นะครับผมเนาะก็จะเป็นการปล่อยการโจมตีต่อเนื่อง อันรวดเร็วด้วยมีดสั้นนั่นเองนะครับผมเนาะเกมมา นี่
みんな
ประมาณนี้เลยนะครับผมเนาะ
踏ん張りどころだよ。
ซึ่งสำหรับ skill 3แรกก็คือมีแต่ skill ที่1เนาะที่สร้างความเสียหายกับที่เป็นตัวละครธาตุแสงก็คือแน่นอนว่าฟินเหลียน่าจะบอกกับตัวละครที่เป็นธาตุแสงจริงๆเอาไปเล่นกับด่านเอาไปเล่นกับด่านไหนก็ได้แต่ว่าถ้าเกิดเจอตัวละครที่แพ้ธาตุแสงนี่ฟินเหลียน่าจะยิ่งหวานนะผมเนาะต่อมา skill C หรือว่า skill buff นั่นแหละว่าง่ายๆนะครับผมมีชื่อว่า Toucher Boost นะครับผมเนาะก็จะเป็นการเปิดใช้งานเมื่อขณะสวมใส่ item
奥の手を見せてあげる。
buff เสริม โดยจะทำการใช้ item buff เสริมแล้วเพิ่มค่าสถานะที่รับรองโดยถาวรซึ่งจะเพิ่มขึ้นตามชนิดของ item buff เสริมดังต่อไปนี้อ่ะคุณผู้ชมสังเกตไหมฮะว่าเอ๊ะทำไมถึง skill ของน้องเนี่ยมีประมาณ4ช่อง3ช่องก็คือเหมือนประมาณว่ามันคือ buff นั่นแหละว่าง่ายๆนะครับผมเนาะก็เขาจะเล็งตามนี้เลยนะครับผมเนาะนี่1 2 3 4นะผมเนาะช่องที่1มันคือเพิ่มพลังโจมตีช่องที่2นะครับ ช่องที่2ช่องที่3นะครับผมเนาะช่องที่3เหมือนจะเป็นการอะไรนะ อัตราลดความเสียหายใช่ไหม เอ้ยไม่ใช่ดิ เอ้ย skill 2เดี๋ยวลองใช้ดูนะ เอ๊ะ อันนี้ แล้วประเด็นคือกูต้องใช้ยังไง
られない。
กูต้องใช้ยังไงวะ เอ๊ะ อันนี้ หรือผมต้องใส่ item หรือเปล่า เขาบอกว่าอะไรเนี่ย เปิดใช้งานเมื่อขณะสวมใส่ item buff เสริมโดยจะทำการใช้ item buff เสริมแล้วเพิ่มค่าสถานะโอ้ พอเราใส่ปุ๊บก็คือเราจะสามารถเลือกได้เลยใช่ไหม ว่าเราจะใช้อันไหนมีเพิ่มโจมตีมีเพิ่มอัตราความเสียหายปริมาณการเพิ่มความเสียหายที่ได้รับแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่โอเค นะครับ ซึ่งเหมือนประมาณว่าเราต้องใส่ item ก่อนนะครับซึ่งไม่รู้ว่า item ที่ว่ามันคืออะไรเอาเป็นว่า หลักๆ skill C ประมาณนี้แหละ นะครับผมหลักๆ skill C ประมาณนี้เลยนะครับตามที่เขาระบุเลยนะครับผมเนาะต่อมา skill ไม้ตายมีชื่อว่า Hot World Twig นะครับก็จะเป็นการเรียกภาพมายาของฟินเลียออกมาเพื่อปลดปล่อยการโจมตีประสานอันทรงพลังนะครับผมเนาะโอเคมา let's go
受けきれるかな？
นี่โคตรเท่
聞いたでしょう。
ก็จะเป็นการ summon ภาพมายามาแล้วก็ฟันฟันจับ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 แล้วก็ตบมือไอ้ โคตรสวยโคตรสวยก็ประมาณ13ฮิตนั่นเองนะครับผมเนาะโอเคก็จบกันแล้วนะครับผมสำหรับตัวละครที่เป็นชื่อว่าฟิเลียจังนะครับผมเนาะโอเคงั้นก็เข้าสู่ตัวละครต่อไปนั่นก็คือซาจิจังนั่นเองนะครับผมเนาะโอเคไป
私だって戦えるよ。
なんだか緊張するね。
โอเค ตัวละครต่อมานั่นก็คือซาจิจังหรือว่าเมียหลักของผมนั่นเองนะครับผมเนาะโอ้ ตัวละครสวยมาก สวยจริงๆ10เต็ม10ไปเลย <laughs> เอามา เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการรีวิวเจ้าซาจิจังเลยกันแล้วกันนะครับผมเนาะ โอเคสำหรับรายละเอียด skill ประมาณนี้ลืมบอกเลยว่าซาจิเป็น support นะส่วนฟิเลียนี่ไม่แน่ใจว่าเป็นสายอะไรน่าจะเป็น fighter ปะ fighter ไม่ก็สายแท้งนี่แหละหนึ่งในสองอย่างนี้ถ้าจะไม่ผิดนะอ่ะสำหรับ skill ของซาจิสามารถกดค้างได้ทั้งคู่เลยทั้ง ด้านซ้ายกับด้านขวานะครับผมเนาะโอเคมา ลุยแล้วมาแตะคลิกซ้ายนะครับผมเนาะไป ประมาณ6คลิกนะครับผมเนาะ คลิกซ้ายค้างนะครับ ฟัดกดค้างฟาร์มเพิ่มประมาณ4คลิกนะครับ ก็แน่นอนว่าสามารถ combo ได้เนาะต่อมาคลิกขวาผม ประมาณ4ฮิตแล้วก็มีการฟันขึ้นบนด้วยนะก็แสดงว่าน่าจะ combo ได้นะครับต่อมาคลิกขวาค้างนะครับ โอเคประมาณนี้เลยนะครับผม มาเริ่มมาแต่ skill ที่1ครับผมมีชื่อว่า Start Deep Fencer นะครับผมเนาะก็จะเป็นการโจมตีด้วยการแทงอย่างต่อเนื่องรวดเร็วและสร้างความเสียหายให้กับตัวละครที่เป็นธาตุแสงอ่ะ เหมือนกับฟิเลียเลยฟิเลียก็เป็นธาตุแสงซาจิก็ธาตุแสงเช่นกันนะครับผมเนาะเกมมา
決めるよ。
โอเค ลักษณะ skill ประมาณนี้ครับผมประมาณ9ขีดนั่นเองนะครับผมเนาะโอเค ต่อมา skill ที่2มีชื่อว่า Switch Rush นะครับผมเนาะก็จะเป็นการเล็งและพุ่งแทงจากระยะไกลแล้วก็หากกดค้างเพื่อสะสมพลังจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผมเนาะเกมมา
逃がさない。
เขาบอกว่ากดค้างได้ใช่ไหมเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง กดค้างนะครับ เฮ้ยกดค้างได้จริงว่ะ ปุ้ม damage โคตรแรงเลยนะครับผม ปิดท้ายด้วย skill ที่3มีชื่อว่า Energy Area นะครับก็จะเป็นการสร้างก็จะเป็นการโจมตีเป็นวงกลมเพื่อสร้างความเสียหายแล้วสร้างอาณาเขตมอบเอฟเฟกต์เพิ่มความเร็วแล้วก็ cooldown ของ skill สูงโดยมีผลเมื่ออยู่ในเขตนั่นเองนะครับผมเนาะ เกมมา
まだまだ。
อ๋อเหมือนจะเป็นการสร้างอาณาเขตนะครับ เหมือนจะเป็นการสร้างอาณาเขตนะครับผมซึ่งอาณาเขตเขาบอกว่ามันจะคือการเพิ่มเอฟเฟกต์ความเร็ว นะผมเหมือนจะเป็นการเพิ่มความเร็วแล้วก็ cooldown skill ขั้นสูง นะผมโดยจะมีผลเมื่ออยู่ในเขตก็ ถือว่า skill หลักๆประมาณนี้นะครับผมเนาะต่อมา skill ที่ ต่อมา skill ต่อมาคือ skill C หรือว่า skill ติดตัวแหละว่าง่ายๆครับผมเนาะก็มีชื่อว่า Healing Prayer นะครับก็จะเป็นการเปิดใช้งานเมื่อมีเกจอยู่นะผมเนาะเปิดใช้งานจะทำการอธิษฐานณตรงนั้น เพื่อฟื้นพลัง HP จำนวนหนึ่งของตนเองและสมาชิกปาร์ตี้ทุกคนกดปุ่มค้างเพื่อสามารถฟื้นฟูได้เรื่อยๆโดยใช้เกจจะยกเลิกเมื่อกดปุ่มหรือเกจหมดนั่นเองนะครับโอเค เหมือนดูเหมือนว่าต้องเก็บเกจก่อนงั้นขอเวลาเก็บเกจสักครู่นะครับอาจจะใช้เวลานานหน่อยเนาะโอเคไป
ごめんね。きっと力になれる。
อ๋อ โอเค หลักๆเขาสามารถประมาณนี้คือเหมือนเป็นการแบบอาซาติจะเป็นการขออธิษฐาน ซึ่งมันคือการอะไรนะ healing ทั้งตนเองแล้วก็รวมถึงเพื่อนๆในสมาชิกปาร์ตี้ทุกคนแล้วก็สามารถกดค้างได้ด้วยก็จะเป็นการฟื้นฟูพลังเลือดไปเรื่อยๆ โดยใช้เกจแน่นอนว่าการที่จะยกเลิกได้คือเกจหมดไม่ก็เราเผลอกดยกเลิกก่อนโอเคเอาง่ายๆคือ skill จุดตัวไม่มีนะมากมันคือการฟื้นฟูเลยแหละแล้วก็สามารถกดค้างได้ด้วยนะครับผมเนาะแล้วก็แอนิเมชันคุณผู้ชมน่าจะเห็นแล้วแหละว่าแอนิเมชันเป็นไงนะครับผมเนาะมาปิดท้ายด้วย skill ไม้ตายมีชื่อว่าเทล เทอร์บิวสแลชใช่ปะจะเป็นการปล่อยโจมตีต่อเนื่องอย่างเต็มกำลังด้วยหอกสองมือและก็สร้างความเสียหายอย่างหนักนะครับผมเนาะโอเคมา ลุย
とっておきだよ。
อุ้ยโอ้ยท่าก็สวย10เต็ม10ไปเลย โอเคประมาณ13ฮิตเหมือนกับน้องฟิลเลียจังเลยนะครับผมเนาะโอเคก็น่าจะจบกันแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวตัวของ DLC ที่ 3 นะครับเดี๋ยวแคปภาพแป๊บนึง รูปสวยโอเคประมาณนี้แล้วกัน โอเคก็จบกันแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวตัวละครฟินเลียกับซาจิจังสำหรับ DLC ที่3มันเองก็เป็น2ตัวละครที่เฮ้ยความสามารถเก่งใช้ได้เลยนะไอ้ดีส่วนเรื่องการใช้ skill นี่ฟินเลียผมค่อนข้างงงนิดหน่อยว่าแต่ซาจินี่เรารู้ว่านางเป็น support แบบ support ของแท้ นะผมแน่นอนว่าตัวละครที่ผมจะเล่นเป็นอันดับแรกก่อนเลยใน co-op นั่นก็คือซาจินั่นเอง <laughs> นะครับผมเนาะโอเคก็ใครที่สนใจอยากจะซื้อสำหรับ DLC ที่ 3 ก็ราคาประมาณ 499 บาท ใครที่ยังไม่ซื้อก็ไปซื้อกันได้เลยนะครับผมเนาะโอเค ส่วนสายก็ประมาณนี้ครับผมเนาะฟิเลียเป็น ranger นะครับผมเอ้ยโทษที ฟิเลียเป็นสายลุกนะครับหรือว่าสายโจมตีความเร็วตั้งแต่ว่าง่ายส่วนซาติเป็น supporter เด็กนะครับผมเนาะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับมันก็ไปแล้ว see you again next time goodbye เจอกันใหม่สำหรับช่วง GG รูตัว part หน้าเนาะว่าจะเป็นอะไรนะครับผมเนาะโอเคไปแยกย้าย